ตอนนั้นเซนเริ่มมาแล้ว ว่าแบบเชี่ยแม่งมาแน่เลยว่ะผมก็คุยกับเพื่อนแล้วแบบ ไอ้อูกูแบบไม่ไหวจริงว่ะได้ยินเสียงเท้าเบาๆเดินตามมาด้านหลังคือตอนนั้นอะความรู้สึกผมคือแบบไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้ว หาให้แม่งจนกว่าจะเจอผีมากูก็ซัดผีแม่งเลยเหี้ยแต่คือไอ้อูเนี่ยคือหน้าแบบซีดเลยคือหน้าแบบ คือรู้ว่าเจอเรื่องอะไรที่มัน เหนือธรรมชาติมาคือมันบอกว่าเนี่ย คือกูอะเห็นผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อแดง โอ้ยพูดแล้วขนลุกภาพมันกลับมา สวัสดีครับผมแทค ทศวรรษนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกุ๊กกุ๊กกู๋ศุกร์สยองครับเหตุการณ์มันเกิดจากว่าโรงเรียนผมอ่ะจะ คือมีหลายชุมนุมมากก็คือผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำงานกับชุมนุมพวกนี้เหมือนกันในชุมนุมผมเนี่ยคือจะมีการรับน้องก็คือรับน้องขึ้นไปบริหารงานแทนรุ่นพี่ แล้วแบบมันจะมีกิจกรรมหนึ่งครับชื่อกิจกรรมว่าล่าท้าผี ก็คือจะให้น้องถือเทียนเล่มหนึ่ง แล้วก็ไปตามจุดที่พี่เขาต้องการครับ ก็คือเขาจะวิดีโอคอลด้วยก็คือห้ามปิดวิดีโอคอลเด็ดขาดเผื่อเกิดอะไรขึ้น ครับเผื่อตายกันไว้ ครับผมก็คือพวกผมมีอยู่4คนก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยสนิทมากก็คือเขาจะให้จับเป็นคู่ๆครับก็คือคู่หนึ่งมี2คน แล้วเขาจะจัดตามสถานที่ก็คือเพื่อนกลุ่มแรกก็คือเขาจะได้ไปที่นี่ก่อน ไปหอประชุมหนึ่งครับก็คือชื่อว่าหอประชุม123ปี ครับส่วนของพวกผมก็คือคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อไออู่ครับก็คือไปหอประชุม ครับ ก็คือเซตแรกก็ไปก่อนเลยไม่มีอะไรเลยไปชิวๆ ปึ๊บไปปึ๊บก็คือมืดๆเขาก็ให้หาของปกติครับถือเทียนเล่มเดียวเดินไปล่อนๆเลยก็เดินไปสุดท้ายก็ไม่ได้เจออะไรคู่แรก แต่นี่แหละครับจุดพีคมันมาพีคตรงจุดผม ก็คือ ก่อนเริ่มก็คือพวกผมก็จุดเทียนปกติ ตอนนั้นเซนเริ่มมาแล้ว ว่าแบบเชี่ยแม่งมาแน่เลยว่ะจุดเทียนปั๊บเดินออกไปจากห้อง เรียบร้อยเทียนดับ ทีนี้ก็งงกันละ เซนแบบ เซนมันบอกว่าแบบโอ้ยเชี่ยคืนนี้แบบกูไม่รอดแน่เลยก็เจอก็เดินกลับไปห้องเดิมแล้วก็ไปจุดเทียนใหม่แล้วก็เดินออกมาใหม่อ้าวดับเหมือนเดิม ก็งงกันอีกว่าเอ้ยแม่งเชี่ยอะไรวะเนี่ยตอนนั้นก็โลกแล้วก็แบบ ก็ความกลัวด้วยแบบไม่เข้าใจคือตอนนั้นก็ไม่ได้มีลมอะไรแล้วแม่งดับได้ไงวะ พอจุดปุ๊บออกมาใหม่รอบนี้ไม่ดับ ก็คือหอประชุมที่ผมจะขึ้นไปก็คือมันจะอยู่ที่ชั้น5ก็เดินขึ้นไปทีละชั้นก็คือไฟมืดๆเลยตอนเที่ยงคืนก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็คือ ของพวกผมอาจจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเทียน2เล่มเพราะว่าหอประชุมมันใหญ่คือเทียนน่าจะหมดก่อนแน่แล้วพี่เขาเลยแบบให้มา2เล่มอะไรอย่างงี้ ก็เดินขึ้นไป ตอนก่อนถึงหอประชุมปุ๊บรู้สึกได้เลย ว่ามีอะไรอยู่หลังประตูแน่ๆ แบบตอนนั้นผมก็คุยกับเพื่อนแล้วแบบ ไอ้อูกูแบบไม่ไหวจริงว่ะตอนนั้นก็คือวิดีโอกับพี่ด้วยใช่ไหมครับวิดีโอคอลกันด้วย ก็บอกพี่ว่า เฮ้ยพี่ครับแบบ พอได้ไหมไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวจริงๆคือเปิดเข้าไปเจอแน่ๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ครับเพราะว่าเขารุ่นใหญ่กว่า ครับก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งก็เลยโอเคต้องทำใจแล้วก็เปิดประตูเข้าไป เปิดเข้าไปแบบแรกปุ๊บแบบผมอยากให้ทุกคน ลองคิดภาพตามว่าเป็นหอประชุมหนึ่งคล้ายๆโรงหนังเลยใหญ่มากๆมีเก้าอี้น่าจะประมาณ500ตัวได้ 400-500 ตัวเป็นมืดๆโล่งๆเลยโล่งสนิท แล้วก็ เป็น feel ที่เก้าอี้ไม่มีคนนั่งแต่เราจะรู้สึกเองนะว่าแบบ เอ้ยแม่งมีใครนั่งอยู่หรือเปล่าวะ แบบคิดไปเองอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันมืดมันน่ากลัวด้วย ใช่ผมกับเอวก็เริ่มเดินเข้าไปแล้ว คือกิจกรรมเนี่ยก็คือเป็นการที่ให้น้องหาของที่พี่ซ่อนไว้หาให้เจอปุ๊บก็คือจบกิจกรรมแล้วก็เดินหากันไปเรื่อยๆเดินไปเดินไป คือในระหว่างเดินครับก็มีความรู้สึกแล้วว่าแบบ ได้ยินเสียงเท้าเบาๆเดินตามมาด้านหลัง แต่ก็คือแบบมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหาต่อไป ก็ข่มใจครับถ้าผีมันจะหลอกเราเราก็หลอกผีคืนครับคิดว่าไม่เห็นมันแล่น ก็ทำทรงเดินไป ปึ๊บคือ ตอนนั้นหาก็หาไม่เจอพี่ใบ้แล้วว่าแบบเนี่ยมันอยู่ตรงลำโพงตัวนี้นะด้านบนตัวกลาง ของชิ้นแรกก็เดินไปดู สรุปโอเคก็มีจริงๆซ่อนอยู่ตรงซอกเก้าอี้เลยคือเก้าอี้มันจะเป็นแบบเก้าอี้พับปิด อะไรอย่างงี้คล้ายๆโรงหนังเลย ใช่ก็คือซ่อนตรงนั้นของชิ้นแรกก็หาเจอแล้วเรียบร้อย แล้วพอหาเจอก็ต้องหาชิ้นที่2ต่อ คืออันเนี้ยรู้แน่ๆว่ายังไงก็อยู่หน้าหอ แล้วคือหน้าหอคือแบบ เรื่องเล่าเยอะมากใช่ค่อนข้างน่ากลัวเลยก็พวกผมก็เจอกันบ่อย ก็รู้ก็มือกันอยู่ ใช่ก็เดินกันไป เดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือ ในระหว่างที่เดินครับก็รู้สึกได้ว่าแบบ แม่งแบบมีคนอะไรแบบคนหลายคนอะมองเราอยู่อะจ้องอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ว่าก็ช่างแม่งก็หลอกผีคืนครับก็ไม่สนใจแล้วครับก็เดินไป คือภาพมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าอ่ะมีเวทีปุ๊บใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็จะเป็นบันไดอยู่ข้างเวทีที่สามารถเดินขึ้นไปได้ มีชั้น2เป็นที่เก็บของชั้นบนอีกเป็น ขายตู้แอร์ตู้ใหญ่เลยตู้แอร์หอประชุมคือจุดแรกที่พวกผมจะไปก็คือตู้แอร์เพราะว่าคือไอ้ตรงขั้น2อ่ะ ไอ้ชั้นที่2เนี่ยก็คือ รุ่นพี่ผมเจอกันเยอะมากก็คือมันจะเป็นที่วางตู้แอมเครื่องเสียงอะไรพวกนี้เยอะไปหมดก็คือรุ่นพี่ผมอ่ะเคยเจอเป็นแบบ มีคนผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้นั่งยองอยู่บนตู้แอม ก้มหน้าอยู่แบบอารมณ์ประมาณนี้แบบปึ๊บ ก้มหน้าอยู่นิ่งๆใช่ก็กลัวแล้วก็เลยเบี่ยงไปที่ตู้แอร์ก่อน ก็ขึ้นไปมันก็เป็นด่านฟ้าปกติครับใช่ก็เดินหา คือไอ้ของชิ้นเนี้ยมันจะเป็นวอแบบใช้พูดคุยปกติเลยก็เดินหากัน หาไปหามาก็สรุปก็ไม่เจอก็รู้แล้วแม่งอยู่ไหน ก็ทำใจครับก็เดินไปเดินลงมาชั้น2ไปตู้แอมตรงไป คือตอนนั้นอะเทียนดับไปเล่มหนึ่งแล้วเหลืออีกเล่มหนึ่งก็คือเหลือแบบใกล้หมดแล้วลิบหลี่แล้วเหลือเท่านี้ใช่แต่ก็เปิดแฟลชไม่ได้ ครับก็จุดแล้วก็เดินไปปกติ พอถึงหน้าตู้แอมปุ๊บคือตอนนั้นอะความรู้สึกผมคือแบบไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้วหาให้แม่งจนกว่าจะเจอผีมากูก็ซัดผีแม่งเลยเหี้ย ผมก็ตั้งใจหาเลยตอนนั้นอารมณ์ร้อนจัดก็แบบหาแม่งให้เจอยังไงก็ให้เจอ เพื่อนผมไอ้อูเริ่มแล้ว แม่งเริ่มสะกิดหลังบอกไอ้แท็กเพื่อนกูว่าไม่ไหวแล้ววะแต่ผมก็ไม่ได้ฟังมันเพราะว่าผมก็ตั้งใจหาของ ก็เหี้ยอยู่พอตัว ใช่ นั่นแหละครับก็ ไอ้อูมันก็อารมณ์คือมันเซนส์แรงแล้วด้วยไอ้คนเนี้ยก็คือมันเจอผีอะไรปกติประจำเลยก็คือรอบนี้มันก็ สะกิดยังไงก็จะให้ผมลงให้ได้ ตอนนั้นผมก็แบบเริ่มรำคาญแล้วก็เลยหันไปถามมันว่ามีเหี้ยอะไรวะ มันก็บอกผมว่าแฮกกูเจอ มึงลงเถอะเชื่อกูตอนนั้นก็วิดีโอครับคอกับพี่อยู่ด้วยใช่ไหมครับพี่ก็ถามว่า เออพวกมึงไหวกันเปล่าวะถ้าไม่ไหวบอกให้ลงมาสรุปก็คือพวกผมไม่ไหวก็เลยลงไป ใช่ก็ลงไปปุ๊บคุยกับรุ่นพี่ว่ารุ่นพี่ก็ถามกันเลยว่าเนี่ยพวกมึงเจออะไรกันมา คือผมอะก็ไม่รู้เพราะผมไม่ค่อยมีเซนส์อะไรอยู่แล้วแต่คือไอ้อู่เนี่ยคือหน้าแบบซีดเลยคือหน้าแบบ คือรู้ว่าเจอเรื่องอะไรที่มัน เหนือธรรมชาติมามันก็เล่าให้ฟังว่าคือตอนที่มันที่เดินไปตรงตู้แอมครับคือ get ภาพว่าถ้าเราเดินไปตู้แอมเราจะอยู่ข้างเวทีชั้น2อยู่ด้านบนเราจะสามารถเห็นมองลงมาเห็นกลางเวทีได้แล้วคือตรงหน้าเวทีก็จะเป็นเก้าอี้แบบประมาณที่บอกไปตอนแรกครับประมาณ 400-500 ตัวคือมันบอกว่าเนี่ย คือกูอะเห็นผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อแดง ผมยาวๆปิดหน้าปิดตาเลย ยืนอยู่ตรงกลางเวที โอ้ยพูดแล้วขนลุกภาพมันกลับมา ครับก็ยืนอยู่ตรงกลางเวทีเลยแล้วก็หน้ามองตรงไปทาง คือผมจำไม่ได้ว่ามันบอกว่าก้มหัวด้วยไหมครับแต่ว่าคือหันไปทางหน้าเวทีคือตรงเก้าอี้คนดูแน่ๆมองเหมือนมองอะไรก็ไม่รู้ครับเหมือนมองเก้าอี้เหมือนคนดูก็หน้าตรงๆอย่างนั้น แบบ ก็ถ้าคิดภาพตามก็น่าจะน่ากลัวอยู่ครับใน feel นั้นใน feel ที่แบบ บรรยากาศมันมืดด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยก็มีแต่พวกผมสองคนในหอแล้วก็ มีเจ๊แกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางเวที วันนั้นก็เลยต้องไปเดินขอขมารอบโรงเรียนกัน จนประมาณหน้าตี 1 ตี 2ได้มั้งครับ ก็เดินขอตามแต่ละหอเลยว่าแบบเนี่ยขอโทษที่มาเล่นอะไรที่ไม่ดีอย่างนี้ แต่หลังจากนั้นก็เจอเหมือนเดิมครับก็ อย่างแรกนะครับคือก็ไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูนะ <laughs> ตัวใครตัวมัน ที่ก็ที่หลังก็เปลี่ยนสีเสื้อด้วยก็ดีให้เป็นสีขาวสีอะไรก็ได้มันจะได้ไม่ดูน่ากลัวสีแดงเป็นใครใครเห็นเขาก็กลัวกันเนี่ยอีกอย่างนะถ้าโผล่มาด้านหลังอะบอกเลย โดนแล้วรอบนั้น อย่างนี้เลยโมโหด้วย TACTOD_ นะครับ ก็ฝากติดตามเรื่องกุ๊กกุ๊กกู๋ศุกร์สยองนะครับได้ทุกคืนวันศุกร์ 20:00 นตรงครับทางช่อง UNFORMAT.OFFICIAL ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันนะครับครับครับ กุ๊กกุ๊กกูแฮ่